คืนสยอง แม่ผัวสุดโหดหลอกเงินลูกสะใภ้จนหมดตัว แต่สิ่งที่เธอเจอคืนนี้น่ากลัวเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด ตาเปลวไฟเสียงกระซิบจากเงามืด ประตูที่ล็อกเอง และรอยเลือดปริศนา นี่ไม่ใช่แค่ความโลภแต่มันคือคำสาป เธอจะรอดหรือถูกกลืนหายไปตลอดกาล ห้ามพลาดเด็ดขาด นรกบนดินลูกสะใภ้ถูกแม่ผัวหลอกเอาเงินหมดตัวแถมไล่แม่ลูกออกจากบ้านกลางดึก เสียงลมพัดแรงกรูเกลียวบ้านไม้เก่าหลังหนึ่งสั่นไหวราวกับจะพังลงมา ไฟในบ้านริบหรี่เปลวไหวไหวสะท้อนเงาหลอนตา ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ เสียงแหลมของแม่ผัวตวาดก้อง เธอยืนขวางประตูดวงตาแข็งกร้าวปากบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ ข้างนอกฝนโปรยลงมากระทบใบไม้แห้งเป็นเสียงซ่า แพรวกอดลูกแน่นร่างเล็กในอ้อมแขนสั่นระริก แม่คะขอเวลาอีกหน่อยเราไม่มีที่ไปน้ำเสียงเธอสั่นเครือ แกมันโง่ เอาเงินให้ฉันหมดแล้วมาขอร้องอะไรตอนนี้ แม่ผัวหัวเราะเสียงต่ำเยาะเย้ยอย่างสะใจ ดวงตาของเธอเป็นประกายเย็นชาไม่มีแม้เศษเสี้ยวความเมตตา แพรกลืนน้ำลายฝ่ามือชุ่มเหงื่อ ในหัวของเธอตีกันยุ่งเหยิงภาพในอดีตไหลวนกลับมา เงินเก็บของเธอทุกบาททุกสตางค์ถูกหลอกล่อให้โอนให้แม่ผัวหมดสิ้น ด้วยคำพูดหวานหูคำสัญญาว่าจะช่วยดูแลครอบครัว แต่ความจริงกลับเป็นเพียงภาพลวงตา ออกไปซะก่อนที่ฉันจะโยนของแกออกไปเอง แม่ผัวกระชากประตูแรงจนบานไม้กระแทกผนังดังปัง สายฝนเทกหน่ำราวกับฟ้ากำลังร้องไห้แทนเธอ แพรวยืนนิ่งใจเต้นแรง ขณะที่เธอกำลังจะก้าวออกไปเสียงบางอย่างดังขึ้นจากข้างหลัง เสียงกระแทกดังสนั่นจากข้างในบ้าน แพรวสะดุ้งหัวใจเต้นโครมคราม แม่ผัวหันขวับไปมองข้างหลังคิ้วขมวดแน่น ข้าวของบางอย่างร่วงลงพื้นเสียงแก้วแตกกระจาย ในเงามืดมีบางสิ่งเคลื่อนไหว ใครอยู่ตรงนั้น แม่ผัวตะโกนน้ำเสียงแฝงความหวาดหวั่น ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงลมพัดผ่านช่องหน้าต่างแคบ แพรวขยับถอยหลังกอดลูกแน่นขึ้น ลูกชายเธอเริ่มร้องไห้เสียงสะอื้นแผ่วเบา แม่ผัวหันกลับมามองสีหน้าขึงขัง ยังไม่ไปอีกหรือ อย่าคิดว่าฉันจะเปลี่ยนใจ เธอเอื้อมมือกระชากแขนแพรวดึงลากไปที่ประตู แต่ทันใดนั้นเองเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากมุมห้อง เสียงแผ่วเบาแต่เย็นเยียบราวกับเสียงมาจากใต้ดิน อย่าไล่เขาไป นี่คือบ้านของเรา แม่ผัวชะงักตัวแข็งทื่อ ใบหน้าซีดเผือดดวงตาเบิกโพลง แพรวก็ได้ยินเช่นกันเสียงนั้นชัดเจน เย็นยะเยือกล่องลอยมาพร้อมกลิ่นอับของห้องเก่า แม่ผัวหันขวับไปมองรอบตัวมือเริ่มสั่น ข้างหลังเธอเงาดำวูบผ่านกำแพง เสียงบางอย่างดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ มันดังอยู่ข้างหลังเธอเลยทีเดียว แม่ผัวหันขวับไปด้านหลัง ดวงตาเบิกกว้างมือกำชายเสื้อแน่น เงาดำนั้นสูงเกินกว่ามนุษย์ปกติรูปร่างบิดเบี้ยวไม่เป็นธรรมชาติ เสียงลมหายใจแผ่วเย็นยะเยือกดังใกล้เข้ามา แพรวก้าวถอยหลังใจเต้นแรงราวจะหลุดออกจากอก ลูกชายเธอเริ่มร้องไห้เสียงดังแต่แม่ผัวกลับยืนนิ่งตัวแข็งเป็นหิน ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ใครใครกันเธอพยายามตะโกนแต่เสียงแหบพร่า เงานั้นไม่ตอบแต่มันขยับเข้าใกล้ช้าๆเสียงกุกกักดังขึ้นจากทุกมุมบ้าน หน้าต่างสั่นไหวเองโดยไม่มีลมพัด แม่ผัวหายใจหอบทีเหงื่อไหลเป็นสาย แล้วเสียงกระซิบนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิม คืนมาคืนของฉันมา เสียงนั้นก้องอยู่ในอากาศ แหลมบาดลึกเข้าไปในโสตประสาท แม่ผัวกรีดร้องสุดเสียงถอยกรูดจนล้มลงกับพื้น มือทั้งสองขยุ้มอกเสื้อแน่นตัวสั่นเทา แพรวมองเห็นเงานั้นชัดขึ้นดวงตาของมันเป็นสีดำสนิท ลึกลึกจนเหมือนเป็นหลุมที่ไร้ก้นบึ้ง แล้วทันใดนั้นประตูบ้านก็ปิดเองดังปัง เสียงทุกอย่างเงียบสนิทมีเพียงเสียงหอบหายใจของแม่ผัว เธอพยายามยันตัวลุกขึ้นแต่ขาสั่นจนทรงตัวแทบไม่อยู่ แพรวรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่กระจายไปทั่วห้อง เธอกอดลูกแน่นขึ้นสายตาจับจ้องไปที่แม่ผัว เงินทั้งหมดฉันไม่มีแล้วแม่ผัวพูดตะกุกตะกักน้ำเสียงเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เงาดำขยับเข้าใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น จากนั้นเสียงหัวเราะแผ่วเบาและเย้ยหยันก็ดังขึ้นจากเงานั้น เสียงหัวเราะนั้นเย็นเยียบ มันไม่ได้ดังจากที่ใดที่หนึ่งแต่มันล่องลอยอยู่ในอากาศ แม่ผัวตัวสั่นเทาดวงตาเบิกโพลงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เธอพยายามถอยหลังมือไขว่คว้าไปข้างหลังเพื่อพยุงตัวขึ้น แต่แล้ว มือของเธอกลับไปสัมผัสกับบางสิ่งที่เย็นเฉียบ บางสิ่งที่ไม่ใช่พื้นบ้านไม่ใช่ผนัง มันคือมือ มือที่แห้งเหี่ยวซีเซียวและเย็นจนเหมือนน้ำแข็ง แม่ผัวกรีดร้องสุดเสียงรีบสะบัดมือออก เธอหอบหายใจถี่ใจเต้นรัวจนเหมือนจะขาดใจ แพรวมองภาพตรงหน้าด้วยความตกตะลึง เงานั้นไม่ขยับแต่มันยังคงอยู่ เฝ้ามองและรอคอย คืนมาเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันอยู่ใกล้เหลือเกิน ใกล้จนเหมือนกระซิบอยู่ข้างหู แม่ผัวหายใจแรงส่ายหน้ารัว ฉันไม่มีแล้วฉันใช้หมดไปแล้วเธอพูดพลางถอยกรูด เงาดำเริ่มสั่นไหว เหมือนมันกำลังโกรธเหมือนมันกำลังเตรียมจะทำอะไรบางอย่าง แล้วจู่ๆเสียงกระแทกก็ดังสนั่น โต๊ะไม้กลางห้องล้มคว่ำข้าวของกระจัดกระจาย หน้าต่างเปิดออกเองทั้งที่ไม่มีลมพัด แม่ผัวร้องไห้ออกมาน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอยกมือไหว้กลางอากาศร้องขอชีวิต ฉันผิดไปแล้วได้โปรดอย่าทำอะไรฉันเลย แพรวมองภาพตรงหน้าใจเต้นแรง ลูกชายเธอซุกอยู่ในอ้อมแขนร่างน้อยสั่นสะท้าน แล้วทันใดนั้นเงาดำนั้นก็ขยับ ขยับเข้าใกล้แม่ผัว ช้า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  ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลง ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง เสียงแม่ผัวเงียบลงราวกับถูกดูดหายไปในความว่างเปล่า แพรวหอบหายใจแรงดวงตาจ้องไปข้างหน้าแต่ไม่เห็นอะไรเลย ทุกอย่างดำสนิท ลมที่พัดวูบผ่านเมื่อครู่หยุดนิ่ง ไม่มีเสียงไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีอะไรเลย เธอกอดลูกแน่นร่างกายแข็งค้างไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง เงียบ เงียบจนเสียงหัวใจของเธอดังสะท้อนอยู่ในอก แล้วจู่ๆเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงของแม่ผัว แต่เสียงนั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ช่วยช่วยฉัน เสียงนั้นแหบพร่าสั่นเครือและแฝงไปด้วยความหวาดกลัวสุดขีด แพรวขยับตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยพยายามเพ่งมองผ่านความมืด เธอไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วไฟในบ้านก็กระพริบขึ้นอีกครั้งแสงสีเหลืองสลัววูบไหว และตรงนั้น แม่ผัวยังอยู่ที่เดิมแต่เธอดูไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ใบหน้าซีดขาวเหมือนคนไร้เลือดดวงตากลวงลึกจนมองไม่เห็นแววชีวิต ปากของเธออ้ากว้างราวกับจะกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มือทั้งสองขยุ้มอกเสื้อแน่นร่างกายสั่นสะท้านไม่หยุด และที่สำคัญที่สุด ข้างหลังแม่ผัวเงาดำนั้นยังอยู่ แต่มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว มันไม่ใช่เพียงแค่เงาอีกต่อไป มันมีรูปร่างชัดเจนขึ้น มันมีดวงตา ดวงตาสีแดงฉานจ้องมองแม่ผัวอย่างไม่ละสายตา แพรกลืนน้ำลายฝ่ามือเย็นเฉียบ แม่ผัวพยายามจะลุกขึ้นแต่ขาของเธอเหมือนไร้เรี่ยวแรง เธอเอื้อมมือไปหาแพรวราวกับขอความช่วยเหลือ แต่แพรวกลับขยับถอยหลังโดยไม่รู้ตัว แล้วเสียงกระซิบก็กลับมาอีกครั้ง คราวนี้ดังชัดเจน แกต้องคืนให้ฉัน แม่ผัวกรีดร้องสุดเสียง และทันใดนั้นร่างของเธอก็ถูกกระชากเข้าไปในเงาดำ แพรวเบิกตากว้างมองเห็นเพียงมือของแม่ผัวที่ยื่นออกมา เล็บจิกลงบนพื้นไม้พยายามตะเกียกตะกายหนี แต่ไม่ทัน เงาดำนั้นกลืนกินเธอไปช้าๆ เสียงร้องของแม่ผัวเบาลงเบาลง จนกระทั่งทุกอย่างเงียบสนิทอีกครั้ง เหลือไว้เพียงความว่างเปล่าและรอยเลือดจางๆบนพื้นไม้เก่า แพรวตัวสั่นใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เธอไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว ลูกชายของเธอซุกอยู่ในอ้อมแขนดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ทุกอย่างเงียบสนิทไม่มีเสียงร้องไม่มีร่องรอยของแม่ผัว มีเพียงรอยเลือดที่ซึมลงบนไม้เก่าเปียกชื้นและส่งกลิ่นคาวจางๆ แพรกลืนน้ำลายหายใจติดขัด เธอรู้ดีว่าถ้าอยู่ที่นี่ต่อไปบางทีเธออาจจะเป็นรายต่อไป เธอพยายามยันตัวขึ้นกอดลูกแน่นแล้วก้าวถอยหลังอย่างระมัดระวัง ขณะที่เธอกำลังจะหันไปคว้าประตูเพื่อหนีออกไป เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงของแม่ผัว แต่มันไม่ใช่เสียงร้องไห้ไม่ใช่เสียงวิงวอนขอชีวิต แต่เป็นเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะต่ำๆที่ดังมาจากในเงามืด แพรวหยุดนิ่งขนลุกเกรียวไปทั้งตัว เธอไม่กล้าหันไปมอง แต่เสียงนั้นยังดังอยู่ หัวเราะ หัวเราะ แล้วเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ตามมา ฉันยังไม่ไปไหน แพรวเบิกตากว้างรีบกระชากประตูเปิดออก แต่ประตูไม่ขยับ เธอดึงสุดแรงแต่บานไม้หนักอึ้งราวกับถูกยึดตรึงไว้ หัวใจของเธอเต้นโครมครามมือเย็นเฉียบ ลูกชายของเธอเริ่มร้องไห้หนักขึ้น เสียงหัวเราะนั้นขยับใกล้เข้ามา ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แพรวหันขวับไปมองและสิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ แม่ผัว แม่ผัวที่เมื่อครู่ถูกเงากลืนหายไป บัดนี้เธอยืนอยู่กลางห้อง ใบหน้าซีดเผือดริมฝีปากยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ ดวงตาของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันดำสนิทลึกว่างเปล่า แพรวขยับถอยหลังมือกำลูกชายแน่นจนเขาร้องจ้า แม่ผัวก้าวเข้ามาหาเธอช้าๆ รอยยิ้มยังคงอยู่บนใบหน้าแต่ไม่มีชีวิตหลงเหลืออยู่ในร่างนั้นอีกแล้ว จะไปไหนเหรอแพรว เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของแม่ผัวอีกต่อไป มันแหบต่ำแปร่งประหลาดราวกับมีหลายเสียงพูดซ้อนกัน แพรวกัดฟันแน่นมือสั่นระริก เธอรู้แล้ว สิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอไม่ใช่แม่ผัวของเธออีกต่อไปแล้ว มันเป็นอย่างอื่น บางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกนี้ แล้วจู่ๆไฟในบ้านก็ดับลงอีกครั้ง ทุกอย่างจมดิ่งสู่ความมืดสนิท ในความมืดสนิทแพรวได้ยินเพียงเสียงหอบหายใจของตัวเอง เสียงฝีเท้าค่อยๆขยับเข้าใกล้เงียบเชียบแต่กดดัน เธอกอดลูกแน่นมือกำเสื้อเด็กน้อยจนยับยุยี่ ลูกชายของเธอสะอื้นให้ดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัว แล้วเสียงของแม่ผัวก็ดังขึ้นอีกครั้ง จะไปไหนเหรอแพรว เธอเม้มปากแน่นตัวสั่นสะท้าน ในใจอธิษฐานขอให้มีปาฏิหาริย์ขอให้เธอและลูกหนีรอดไปได้ จากนั้นลมเย็นเฉียบก็พัดวูบผ่านใบหน้า กลิ่นบางอย่างโชยมาตามสายลม กลิ่นเหม็นอับกลิ่นของบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกมนุษย์ แพรวหลับตาแน่นก่อนจะตัดสินใจทำในสิ่งที่เธอไม่เคยกล้าทำมาก่อน เธอสูดหายใจลึกฝืนความกลัวในใจแล้วตะโกนออกไปสุดเสียง แกไม่ใช่แม่ผัวฉัน แกเป็นใครกันแน่ เสียงของเธอก้องกังวานในความมืด เงียบ เงียบสนิทจนแม้แต่เสียงลมหายใจยังไม่อาจได้ยิน แล้วจู่ๆก็มีเสียงแหลมสูงดังขึ้นเป็นเสียงกรีดร้องโหยหวน บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือนประตูหน้าต่างเปิดปิดเอง เงาดำนั้นบิดเบี้ยวดิ้นรนคล้ายถูกบางสิ่งต่อต้าน ดวงตาสีดำสนิทของมันสั่นไหวก่อนจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเพลิง จากนั้นมันก็แยกตัวออกจากร่างของแม่ผัว แม่ผัวทรุดลงกับพื้นอย่างหมดแรงตัวสั่นเทา ส่วนเงาดำนั้นยังดิ้นทุรนทุรายร่างกายแตกกระจายเป็นกลุ่มควัน เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังสะท้อนทั่วบ้านก่อนจะค่อยๆจางหายไป จนในที่สุด ทุกอย่างก็เงียบลง แพรวหอบหายใจหนักรู้สึกเหมือนพลังงานทั้งหมดถูกดูดออกจากร่าง เธอค่อยๆลืมตาพบว่าไฟในบ้านกลับมาติดอีกครั้ง แม่ผัวนั่งก้มหน้าร่างกายซีดเผือดน้ำตาคลอเบ้า เธอไม่พูดอะไรสักคำเพียงแค่สะอื้นให้เบาๆ แพรวไม่ได้พูดอะไรเช่นกันเธอรู้ดีว่าเวลาของเธอที่นี่หมดลงแล้ว เธอลุกขึ้นกอดลูกไว้แน่นเดินไปที่ประตูซึ่งตอนนี้เปิดออกอย่างง่ายดาย สายลมเย็นพัดเข้ามาเบาๆกลิ่นอับในบ้านหายไปหมดสิ้น แพรวก้าวออกจากบ้านไม่หันกลับไปมองอีก เธอไม่รู้ว่าแม่ผัวจะเป็นอย่างไรต่อไป แต่สิ่งเดียวที่เธอรู้แน่ชัดคือ เธอจะไม่มีวันกลับมาที่นี่อีกเป็นครั้งที่สอง และนับจากคืนนี้ บ้านหลังนั้นจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป จบบริบูรณ์